สวัสดีค่ะ คุณหมอเป็นสูตินรีแพทย์นะคะ ชื่อสุวิมลเวชวิพิทักษ์นะคะ วันนี้คุณหมอจะมาให้ความรู้คุณแม่ที่สงสัยว่าถ้าเราตั้งครรภ์อยู่เราสามารถออกกำลังกายได้หรือเปล่านะคะ ค่ะขณะตั้งครรภ์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ควรจะต้องมีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แต่เราก็ควรจะออกในช่วงออกกำลังกายในช่วงไตรมาสที่2เพราะว่าไตรมาสแรกคือ3เดือนแรกเนี่ยบางคนอาจจะมีความเสี่ยงเรื่องของแท้งคุกคาม หรือว่าถ้าเกิดขณะตั้งครรภ์แล้วเรามีเรื่องของเลือดออก หรือว่าเรามีเรื่องของปวดหน่วงท้อง หรือว่ามีโรคประจำตัวอย่างเช่น เป็นโรคหัวใจ หรือว่าเป็นเรื่องของโรคปอด รวมทั้งอาจจะถ้าบางคนมีเรื่องของเนื้องอกมดลูก อันนี้ก็ไม่เหมาะในการออกกำลังกาย แต่โดยปกติคุณแม่ทั่วไปถ้าไม่มีภาวะโรคประจำตัว หรือว่าไม่ได้มีความผิดปกติของเรื่องมดลูก ควรจะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ คราวนี้การออกกำลังกายนะคะ เราคงไม่ได้ออกหักโหม เพราะว่าบางทีคุณแม่แบบอาจจะเคยออกกำลังกายมาก่อน หรือว่าไม่เคยออกกำลังกาย ก็แนะนำให้ออกกำลังกายวันละ 5 นาทีเป็นครั้งแรก แล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นทุกๆ 5 นาทีทุกๆ สัปดาห์นะคะ จนสามารถออกกำลังกายได้ในช่วงวันหนึ่ง 20-30 นาที เพราะว่าการออกกำลังกายวันละ 20-30 นาทีเนี่ยเป็นเวลาที่เหมาะสมที่ทำให้คุณแม่ขณะตั้งครรภ์เนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงโดยที่ไม่เหนื่อยเกินไปนะคะ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณแม่อายุครรภ์มากขึ้นหรือว่าใกล้คลอด อาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะเราต้องหยุดออกกำลังกายหรือเปล่า อย่างที่บอกไปว่า 3 เดือนแรกเรากลัวเรื่องแท้งคุกคาม ก็อาจจะต้องงด แต่ว่า 3 เดือนสุดท้ายเนี่ยเราไม่ได้กลัวเรื่องคลอดก่อนกำหนด เพราะว่าถ้าเกิดคุณแม่ไม่ได้มีโรคแทรก ก็สามารถออกกำลังกายได้จนทั้งคลอด โดยการออกกำลังกายเนี่ยควรจะออกกำลังกายที่เบาๆไม่หักโหม อย่างเช่น การเดิน หรือว่าปั่นจักรยานกับที่ หรือว่าการเล่นโยคะ อันนี้หรือว่ารวมทั้งว่ายน้ำด้วยนะคะ แต่ไม่ใช่ดำน้ำลึก ก็จะเป็นช่วยทำให้ร่างกายคุณแม่แข็งแรง แล้วก็ทำให้คลอดง่ายได้ด้วย แล้วก็เป็นการผ่อนคลายทำให้คุณแม่อารมณ์ดี แล้วก็ทารกในครรภ์ก็จะสุขภาพดีด้วยค่ะ คุณแม่ที่ไม่ออกกำลังกายก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็คือการเดินไปเดินมาของเราเนี่ยไม่ใช่นอนอยู่กับที่เนี่ยก็เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งแล้วนะคะ งั้นจริงๆขณะตั้งครรภ์เนี่ยคุณแม่ไม่จำเป็นต้องนอนอยู่กับที่ตลอดเวลาสามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติเลย ถือว่าเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งแล้วก็การคลอดเนี่ยจริงไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายมากนัก แต่ว่าวิธีการคลอดที่เหมาะสมเนี่ยก็คือเราก็ต้องมีการประเมินจากคุณหมอที่ฝากครรภ์หรือว่าที่คุณดูแลคุณแม่อยู่ โดยการที่ดูว่าน้ำหนักของน้องกับเชิงกรานคุณแม่ หรือว่ารูปร่างคุณแม่เนี่ย ที่จะสามารถคลอดเองได้หรือเปล่านะคะ ค่ะที่สนับสนุนให้คุณแม่ออกกำลังกายขณะตั้งครรภ์นะคะ เพราะว่าการออกกำลังกายขณะตั้งครรภ์เนี่ยมีประโยชน์ก็คือ นอกจากช่วยให้ร่างกายแข็งแรงแล้วเนี่ยก็คือจะทำให้รูปร่างคุณแม่เนี่ยไม่มีน้ำหนักที่มากเกินไป แล้วก็เรื่องของท้องแตกลาย รวมทั้งจะได้ไม่ต้องลดยากหลังคลอด แล้วก็ช่วยป้องกันภาวะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาวะอ้วนหรือว่าเบาหวานขณะตั้งครรภ์รวมทั้งความดันก็จะปกติ ก็จะลดความเสี่ยงเรื่องครรภ์เป็นพิษได้ด้วยนะคะ งั้นการออกกำลังกายเนี่ยสามารถออกได้เลยขณะตั้งครรภ์อันนี้ โดยที่ออกกำลังกายเบาๆ แล้วก็ไม่หักโหม แล้วก็ในเวลาที่เหมาะสมก็คืออย่างที่บอกว่าวันหนึ่งเนี่ยประมาณ 20-30 นาที อันนี้ก็จะช่วยทำให้คุณแม่มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็อารมณ์ดี ลูกที่คลอดออกมาก็จะอารมณ์ดีแข็งแรงด้วยค่ะ